สวัสดีค่ะธีรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะวันนี้เรามองภาพรวมการลงทุนนะคะดูเหมือนว่าตลาดหุ้น ใน ภูมิภาคนะคะแล้วก็ในส่วนของดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยจะกลับมาแกว่งตัว ผันผวนนะคะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยกลับมาปิดลบเล็กน้อยนะคะประมาณสักห้าสิบจุดได้นะคะในช่วงเช้า แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคนะคะมีทั้งบวกและลบแต่ก็ไม่ได้มากมายนะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่า น่าจะอยู่ในช่วงของการจับตานะคะความคืบหน้าของหลายๆปัจจัยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะที่มีโอกาสจะเกิด second wave ในประเทศจีนด้วยรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อ ล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหกรายนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่า จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะจากตลาดค้า พืชผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะขนาดใหญ่ก็คือซินฟาซินฟาตี้นะคะตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่า เป็นประเด็นที่ทำให้ในส่วนของจีนเนี่ยกลับมาดำเนินมาตรการคุมเข้มโดยเฉพาะในปักกิ่งนะคะ ตลาดก็คงรอดูอยู่ว่าจะเห็นมาตรการที่ออกมาเนี่ยช่วยควบคุมในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะขณะที่มีการตอบรับเชิงลบไปกัน ในช่วงสองวันทำการก่อนหน้าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะก็ยังคงต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อขณะที่ ประเด็นความขัดแย้งระหว่างจีนอินเดียนะคะดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการเจรจาหาทางออก กันแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะโดยเฉพาะตัวเลขค้าปลีกที่ออกมา ดีนะคะกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะโดยขยายตัวไป สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้สำหรับตัวเลขเดือนพฤษภาก็เรียกได้ว่า ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐมีการตอบรับในเชิงบวกต่อประเด็นนี้เหมือนกันนะคะแม้ว่า ถ้าไปดูในส่วนของแถลงการของประธานเฟดหรือว่านายเจอโรมพาวเวลนะคะต่อสภาคองเกรสนะคะประจำปีเนี่ย ตรงนี้เองจะสะท้อนภาพในเรื่องของ ตัวเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่ทางนายเจอโรมพาวเวลเนี่ยระบุว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ ค่อนข้างยาวนานนะคะแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นตัวเองเนี่ยคงต้องรอในเรื่องของ ความมั่นใจของชาวอเมริกันนะคะต่อการควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้นะคะนอกจากนี้ยังแสดงความกังวล ต่อภาคธุรกิจขนาดย่อมแล้วก็ผู้ที่มีรายได้ต่ำนะคะว่าจะเผชิญผลกระทบจาก สถานการณ์ ตัว การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดแล้วก็ในส่วนของภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในตอนนี้นะคะ ตรงนี้เลยมองว่า ตลาดเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้รับข่าวบวกแล้วก็ข่าวลบเข้ามานะคะขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นราว สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนอาจจะเป็นบวกอยู่บ้างนะคะกับ ตัวหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราหลังจากที่ตัวองค์การพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ เนี่ยออกมาคาดการณ์อุปสงค์ น้ำมันปีนี้นะคะเพิ่มขึ้นจากการคาดการณ์ครั้งก่อนประมาณ ห้าแสน บาร์เรลต่อวันเลยมองว่าตัวอุปสงค์น้ำมันจะอยู่ที่ระดับประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด บาร์เรลต่อวันนะคะในปีนี้ ตรงนี้ก็เลยมองว่าตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยอาจจะแกว่งตัวค่อนข้างไร้ทิศทางนะคะก็คือขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่ามีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบเข้ามาแล้วก็ยังต้องตามดูกันต่อนะคะ เอ่อมองกรอบการ trading นะคะให้เก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ระหว่างวันในกรอบ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยขึ้นไปนะคะใกล้ๆเก้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยังไม่ผ่านนะคะ ส่วนราคาทองคำนะคะจากปัจจัยที่กล่าวไปนะคะมองว่าราคาทองคำเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่า จะมีแรงกดดันเข้ามานะคะด้วยดอลลาร์ที่แข็งค่ารับตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐนะคะ แต่ว่าก็มีแรงหนุนนะคะเรื่องของคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐจากประธานเฟดนะคะแล้วก็ในส่วนของประเด็น Second Wave นะคะของโควิด สิบเก้า ทำให้ราคาทองคำตอนนี้เนี่ย มีการดีดตัวขึ้นมานะคะชนใกล้ๆแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะแล้วก็ช่วงเช้าในย่อตัวมาแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็อาจจะยังแกว่งตัวผันผวนแต่ถ้ายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ได้นะคะขึ้นไปยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้ก็ลุ้นขึ้นต่อนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตามลำดับก็จะถือเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยคงต้องตามดูกันต่อในเรื่องของตัวเลข building permit นะคะของสหรัฐแล้วก็ตัวเลข ซี พี ไอ ของยุโรปนะคะรวมถึง Fed Chair ตัวพาเวลนะคะก็คือประธานเฟดที่จะมีการแถลงต่อคอนเกรสเป็นวันที่สองนะคะว่าจะมีสัญญาณอะไรส่งออกมาเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าราคาทองคำที่แกว่งตัว ผันผวนนะคะค่อนข้างสูงแนะนำให้ trading นะคะขึ้นขายลงซื้อในกรอบ เจ็ดร้อยสิบห้าถึงเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะสำหรับการเก็งกำไรระหว่างวันส่วน trend trade นะคะให้รอเปิด long หนึ่งเจ็ดสองสองนะคะเพื่อไปทำกำไร หนึ่งเจ็ดสี่แปด แล้วก็ stop loss ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะคะ Block Trade Momentum Scan นะคะหุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish ได้แก่ เอส โอ จี เอฟ พี ที วี เอ Global Mega นะคะส่วน Bearish Momentum ได้แก่ ที เค เอ็น ซี บี จี แล้วก็สวัสด์ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ